สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นวันพิเศษนะจ้า มืออย่างไอ
วันเกิดวันเกิดครับวันนี้ ครับ
บ่แมนเกิดมาโดนแล้ว
เกิดมาโดน
วันคล้ายวันเกิดน้องบีเองเด้อจ้า วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ก็เลยเฮ็ดเมนูพิเศษให้กิน ผัดไทยกุ้งสดพี่น้อง ขออนุญาตกินนะจ้า
เนี่ย
อืม แบบ เดี๋ยวพี่น้อง นี่ก็อยู่ร้านกันสามคนเด้อจ้ะ น้องอีกคนนึงพันได้ตื่นอยู่ อีกคนนึงกะไปโรงเรียน ไปเข้าค่ายลูกเสือจ้ะ แม่กะพายายไป หาหมอนะจ้ะ หมอนัด จ้ะบ่
ได้ครับ มาเลยครับ
ผักแป้น
นิ้วเขาแล้วล่ะ สวยแล้วไหม
ลูกค้าก็ขอไปชุดนึงละ อากาศกะ ฮ้อนอ้าวนะพี่น้อง สงสัยฝนใหญ่สิมา ช่วงนี้บ่ได้ถ่ายคลิปย้อนหยังติพี่น้องบ่ได้ถ่ายคลิปอันย้อนว่าพายุเข้านะจ๊ะฟ้าฝนบ่เป็นใจ พอฝนตกมาแบบบรรยากาศมันก็ บ่มีหม่องถ่ายคลิปแหมพี่น้องมีแต่หม่องเปียกๆจื้นๆก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง บางที เฮ็ดกับข้าวจัดจานแล้วล่ะเด้ฝนมาบัดนี้เทิงเสียงฝนเทิงอันนี้แล้วก็บ้านน้องบีก็เป็นแบบสังกะสีเนาะพี่น้องยามฝนตกมามันก็ เสียงฝนดังแหม ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่าย
ครับกุ้งตัวยังไง
มากินน้ำกันเด้อจ้า เดี๋ยวพี่น้อง ควรตรวจตรวจอยู่ <laughs>
ถามว่าไงนึงสิกินเรือบ่
ทำยังไงจะกินเหลือวะสันวะ แม่นว่าเฮ็ดจังใดที่กินเบิดเด้อพี่น้อง กุ้งกุ้งกุ้ง เป็นจังไดแน่เนาะจ้าทางอันจังหวัดอื่นฝนตกบ่เนาะ
ทางพี่ฝนตกอยู่แต่ว่ามีน้ำ
ฝนตกดีค่ะพี่น้อง จะได้บ่มีหัวปีเนาะ ถ้ากินกับหัวปีนี่เข้ากันขนาดเลยเนี่ยพี่น้อง ของคู่กันเนาะ ผัดไทยกับหัวปี
ระแวงแต่ลูกค้าที่เขาครับ
กินไปพร้อมเบิ้งลูกค้าไปพร้อม ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กนี่ ฝ่าพากันงวบเบิ้งแล้ว เผ็ดพี่น้อง น้องบีใกล้ที่ยอมแพ้แล้วเด้ <laughs>
เผ็ดเผ็ด
เผ็ด เผ็ดเปรี้ยวหวานได้จ้ะรสชาติ เผ็ดเปรี้ยวหวาน แซ่บอยู่พี่น้อง
แต่ตอนนี้กลายเป็นเผ็ดน้ำแล้ว
<laughs> เผ็ดน้ำ
ขออนุญาตไปหาน้ำกินนะครับ
จ้า จังสั่นกะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้กะ นี่ละ เมนู เมนูอันอหย่างก่อเขาเอิ้นว่าอหย่างอ้าย
ผัดไทย
บ่แม่น เมนูอัน เมนูพิเศษสำหรับวันพิเศษเนาะพี่น้องเนาะ จ้าสำหรับวันพิเศษ จ้ากะจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องบีพร้อมเด้อจ้าสามารถคอมเมนต์มาติชมกันได้สามารถคอมเมนต์มาเว้ากันได้หรือว่าอยากให้น้องบีกิน เฮ็ดอีหยังสู้กินกะมาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อจ้าพี่น้อง จ้าสวัสดีจ้า